เหมือน มันโกงเราอะ วันนี้เราอยู่กันที่ Genting Highlands นะเราอยู่ที่ Genting นะ บอกไว้ก่อนนี่ มื้อนี้ เต็มที่ <laughs> กล้องหรือว่าโทรศัพท์มาตั้งบนโต๊ะที่เขา แหงกัน เออเอาอันนี้โซนเป็นโซน Have some question. I have like a room, but I don't know. This one is includes the breakfast already or not?
May we assist you on this, sir?
Oh yeah.
Under the name of Mukhtiar Warrior.
Yeah.
This one all is without breakfast, sir.
Oh, not breakfast.
Yeah, not include breakfast.
Okay.
But if you want, you can directly pay with the restaurant tomorrow morning, level 12, from 7 to 10:30 in the morning,
Mm-hmm.
80 ringgit per person, sir.
How much?
80 ringgit, 80.
18.
80, 80
80, 80.
per person.
And then what the floor?
I'm sorry?
The floor of like restaurant?
Restaurant level 12, sir. Floor 12.
Ah, okay, true. Okay. So around here have the restaurant or not?
Currently, you want it now or what?
No, no, no. I mean, in tomorrow.
Yeah, we have another restaurant at level 12, Majestic Pizza. And we also have here. We open at 8 for a la carte meal.
Okay. Okay. You're welcome. เอ่อ ไม่มีอาหารเช้า ถ้าสมมติว่า จะซื้ออาหารเช้าก็600หัวละ80ใช่ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบตื่นมา ไปดูว่ามีอะไรบ้างโรงแรมที่นี่ นี่เป็นเช้าวันที่2ที่เราอยู่กันที่ Genting ก็เมื่อวานเรามาถึงที่นี่ก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าได้แล้วทุกคน คือโรงแรมนี้เนี่ย มาดูดีๆในตอนเช้าเนี่ยคือตอนเช้าเนี่ยตอนที่เรามาเนี่ย ตื่นมาเนาะผมตื่นเนี่ยก็ 11 โมงแล้วนะครับแล้วก็ มันมีทั้งหมด 49 ชั้นครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงเอ้ยไม่ใช่ดีบ่ายโมงแล้วดู บรรยากาศรอบๆครับ คือด้วยอาจจะเป็นพายุด้วยมั้งช่วงนี้แล้วก็ ด้วยมันอยู่ค่อนข้างที่จะสูงอากาศก็เลยแบบเป็นแบบนี้คล้ายๆตอนที่เราไปที่ บานาฮิลที่ เวียดนามแบบนี้เลย ซึ่ง 2-3 วันที่เราไปอยู่ที่นั่นก็ไม่ได้ไปไหนเนาะจริงๆช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวของประเทศไทย ข้างนอกเนี่ยอากาศน่าจะประมาณ 16-17 องศา โอ้ this side แต่ว่าข้างในโรงแรมก็ค่อนข้างที่จะอุ่นแต่ว่าด้วยความอุ่นนี้เนี่ยก็หนาวนิดหน่อยลมพัดแรงเนาะ โอเค ดีครับในโรงแรมก็ มีของขายเนาะมีร้าน ขายเสื้อของ Hard Rock แล้วก็มีบาร์ใต้โรงแรมก็ปิดประมาณตอนตี 2นิดๆมี Money Exchange ATM เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในโรงแรม คือส่วนใหญ่คนที่มาที่ Genting เนี่ยก็ นอกจากมาสัมผัสบรรยากาศ นะครับ อากาศหนาว มีหมอก นอกนั้นก็น่าจะ มาคาสิโนเพราะว่าที่นี่ก็มีคาสิโนซึ่งค่อนข้างที่จะ open เนาะ อีกอย่างหนึ่งครับก็ <laughs> ด้วยที่นี่เนี่ยมีกระเช้าคล้ายๆตอนที่เราไปบานาฮิลกัน ก็ประมาณนั้นเลย โอเค ดูดิ
ตรงใกล้ๆกับทางตรงที่จะขึ้นกระเช้าอ่ะ อยู่บนพุทธเวิร์น่ะแต่อยู่ชั้นบนสุดเลยชั้น 4 ส่งสติ๊กเกอร์ไปก่อนแล้ว ไม่มีอะไรติดต่อกันเลย เอ๊ะ โดนบล็อกอยู่บล็อกเขา อ๋อ เจ้าชู้เลย
ทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันที่ Genting Highlands นะครับ ก็ วันนี้น่าจะเป็นวันที่เรา ไม่รู้จะไปไหนก็เลย มาที่นี่นะครับ ก็ที่นี่มีทั้งโรงแรมคาสิโนสวนสนุกร้านอาหารก็คือคนที่มาที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ มาเล่นไพ่ นะครับผมเพราะว่ามีคาสิโนอยู่ข้างหลังคาสิโนเนี่ยค่าเข้าเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่าย เนาะ สามารถเข้าไปแล้วก็มีน้ำมีน้ำมีกาแฟ มีที่สูบบุหรี่มีเลาส์ คือทุกอย่างมีครบหมดในนั้นนะครับสำหรับ ข้างในนั้นมีอะไรบ้างต้องลองมาดูเองครับแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะเพราะว่าอย่างนี้ครับคือเขาไม่สามารถให้เราเข้าไปขายได้นี่มียูนิโคด้วยทีนี้ ก็คือมันก็มี ร้านขายเสื้อผ้าก็เหมือนห้างห้างหนึ่งที่อยู่บนเขานะครับใหญ่มากทุกคน คืออยู่บนเขาที่ค่อนข้างที่จะสูง ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราไปบานาฮิลมาถ้าใครจำได้เนี่ยถ้าเราไปบานาฮิลมาก็ ประมาณนี้เลย ช่วงที่เรามาเนี่ย ฝนตกพายุเข้าหรือไม่รู้ว่ามันเป็นบรรยากาศบน เขาอยู่แล้วหรือเปล่านะที่ปกติเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนที่นี่เนี่ย สวนสนุกเขาผมยังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวลองพาไปดูว่าในนี้เป็นยังไงดีกว่าเนาะ เช้านี้ก็ยังไม่ได้ ทานอะไรนะครับ ส่วนอากาศที่นี่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ16องศา17องศาก็เหมือน อากาศหนาวๆบ้านเราอะไรครับ มีทุกอย่างครบ ในนี้ ตอนที่ผมมาเนี่ยคืออย่างที่บอกนะว่ามันมาได้หลายวิธีก็คือ1สามารถนั่งรถไฟมาได้2ก็คือ มาเครื่อง3ก็คือนั่งรถตู้มา โอเคพอดี พรรคพวกเราที่เดินทางมาด้วยกันเนี่ยอยู่ในคาสิโนแล้วก็ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วนี่ไม่รู้ชนะหรือว่า <laughs> ยังไง เดี๋ยว อ่ะผมกลับไปที่เดิม นะครับ ในชั้นนี้เนี่ยก็มี ของกินเอาเรียกว่าเป็นชั้นแรกดีกว่า เดี๋ยวพาเข้าไปทัวร์สวนสนุกแป๊บหนึ่ง คือเอาจริงตรงนี้ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่ามันมีเขาเรียกว่าสวนสนุกอะไรพวกนี้พวก อันนี้มันอยู่ ในร่มนะอินดอร์มันมีทั้งในร่มทั้ง นอก แต่นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยเมื่อกี้คือ จากที่ดู ก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนาะ แต่ไม่ค่อยเห็นยุโรปสักเท่าไหร่ ก็มีจีนอินเดียมาเล แล้วก็คนไทยนิดหน่อยประปราย แต่ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละครับ คือเหมือน มันเป็นที่ท่องเที่ยวหนึ่ง ของ มาเลมั้ง ที่ใครๆก็ ไม่รู้จะไปไหนอ่ะคือถ้าพูดถึงมาเลผมนึกถึงปีนัง แล้วก็ KL กัวลาลัมเปอร์กับตึกแฝด โอ้ คนเยอะมาก ตรงนู้นเป็น ทางเข้า คาสิโนซึ่งค่อนข้างที่จะตรวจเข้มเนาะ เพราะว่า พากระเป๋าเป้ลูกใหญ่ๆไปก็ไม่ให้เข้า แล้วก็เขาก็จะตรวจข้างในก็คือห้ามถ่ายอะไร ห้ามถ่ายวิดีโอห้ามถ่ายรูป ห้ามเอา กล้องหรือว่าโทรศัพท์มาตั้งบนโต๊ะที่เขา แทงกัน โอเคเดี๋ยว ผมจะเข้าไป ในคาสิโนต้องเก็บกล้องก่อน เมื่อกี้เนี่ยเรา เขาเรียกว่าเพื่อนเราคนหนึ่งนะครับผมที่มาด้วยกันเนี่ยไปเล่นเขาเรียกอะไรสล็อตเหรอเขาเรียกอะไรบาคาร่า
มาได้
ชนะมาก็ประมาณ บวกมาประมาณ200,000ครับทุกคน คุณเคยเล่นหรือเปล่า
ไม่เคยครับผมคนดี
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็
มันมีทริคอะไรบ้างที่จะทำให้เราชนะ
ไม่มีว่ะดวงล้วนๆนะผมว่า
จริงป่ะ
ใช่พอมานี้มีได้มีเสีย
สุดยอดเลยครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนแล้วว่าเราอยู่ที่มาเลเซียนะของเขาถูกกฎหมาย
ใช่
ไม่มีอะไรผิดกฎหมาย เดี๋ยวไปดูกันครับ โล โอ้ เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกก็ happy ดีครับ
happy นะมี
ทิป
มีอยู่ที่พี่นุชเหรอเยอะ
trick ไม่ให้ไปหมดแล้ว
อ๋ออยู่
มี trick อะไรบ้างครับ
ไม่มี trick อะไรชอบอะไรก็ใส่อันนั้นเลย
แก้วน้ำมันอยู่ไหนวะ
อะไรนะ
ชอบอันไหนก็ใส่ตัวนั้นไปเลย
ชอบอะไรก็ใส่ตรงนั้นไปเลย
พอชนะก็ เลือกให้เป็น
นี่เราอยู่ที่ Genting นะเราอยู่ที่ Genting นะบอกไว้ก่อนนี่ ด้วยฝนตกพายุ ตลอด ไม่รู้จะไปไหนก็เลยอยู่ที่ Genting นี่แหละครับ จริงๆมันสามารถมากับกระเช้าได้เขาบอกว่า10 นาทีได้มั้งเพราะว่าพอเรามากับรถตู้ใช่ไหม ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมง25 นาที เพราะว่าโค้งมันเยอะ โอ้โห มองไม่เห็นเลย เขาบอกว่าอันนี้เป็นไฮไลท์ บาร์และรีสอร์ท เดินออกมาอยู่บนชั้น 4 1,500 ฟุตหลัง เอ้ย 1,500 ฟุต จากระดับน้ำทะเล อะไรอ่ะ อ๋อเหรออ๋อเออใช่ใช่ ไฮไลท์ไฮไลท์ ใช่ อ๋อเป็นโซนร้านเหล้าเลย กลางคืนอารมณ์ประมาณนี้นะ เอออ๋ออันนี้โซนเป็นโซน ร้านนั่งเลย
คนใจไม่เท่าไหร่ คนใจนั่งก็เสียไว้รวบเลย ต้องเล่นเล่นเล่นร้านได้เลย
นะครับ
มาไหม
ข้างๆรอบๆนี้ก็จะเป็น เหมือนซีฟู้ดร้านอาหารโซนกลางคืน
เดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้ครับมีร้านไหน
โอเค ไม่ผมดูว่าราคามันประมาณไหน อืม เป็นไงบ้างครับ
หนาวปากแห้งหมดเลย
หนาวปากแห้งนะ ผมเปียกแล้วนี่
ต้องหาอะไรกินเพื่อให้ปากเปียกหน่อย
อ๋อโอเค ไป ไปครับ
บ้านหนาวปากเลยนะ
หนาวไหมครับ เมื่อกี้ไม่หยิบมาสักตัวแล้วครับเสื้อ
ร้านนี้ก็ร้านไฮไลท์
เฮ้ย บอกอากาศเย็นเลย
ร้านไหนเลือกเลย
ร้านไหน ร้านไหนเลือกเลย
จริงๆแล้วร้านเราเลือกไม่ยากหรอก ร้านนู้นก็ได้ห้องเราผมสีแดง
ร้านไหนครับ
เดี๋ยวกำลังเลือกอยู่ครับว่าร้านไหนโดยไม่ได้เลือกจากเมนูนะครับ
เลือกจาก
ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างหน้า
แสดงว่ารู้แล้วว่าร้านไหน
ใช่ครับ
ร้านเมื่อกี้ไง
ครับ
ที่นั่งกันสี่ห้าคนใช่ไหม
ร้านไฮไลท์
น้องมันมีอยู่ร้านนึงเมื่อกี้นั่งด้านหน้านะ ที่ขาวๆอยู่ด้านหน้า พวกเรานี่ออกนะ
ตัดลงหมดนะครับ
ตัดต่อยตัดนี่นะ
ตัดลงหมด ใช่
นี่ไงแล้วนี่ไง ร้านเลือกเห็น
<laughs>